หมอวัวบอกมดลูกแข็ง เหมือนอาจจะเป็นซีสต์ทำยังไงดี เราล้วงดูแล้วเนี่ยอาการที่มดลูกมันแข็งแข็งตึงๆ หรือว่าถ้าเป็นทางหมอที่เขาผสมเทียมนะเขาจะเรียกว่ามันเป็นโทนๆอ่ะมันหมายความว่าวัวตัวนั้นเนี่ยมัน จะสามารถผสมติดได้แล้วนะก็คือเป็นสัตว์อันเนื่องมาจาก ฮอร์โมนนะคะทำให้มดลูกมันมีความแข็งตึงของคอมดลูกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของซีสต์ ปัญหาซีสต์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดที่มดลูกเนาะแต่เกิดที่รังไข่นะคะดังนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าจะให้แนะนำก็คือก็คงต้องหาหมอลองหมอคนอื่นนะคะมาตรวจดูเนาะเพราะว่าซีสต์เนี่ยถ้าเราไม่ตรวจดูให้แน่เนี่ยการรักษามันก็จะยากนะเพราะว่าซีสต์มันมีหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นซีสต์น้ำซีสต์เนื้อเราต้องตรวจให้แน่ว่ามันเป็นลักษณะไหนนะคะเพราะว่าการรักษาเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะทีนี้ถ้าเป็นซีสต์น้ำการรักษาเนี่ยเขาก็จะใช้พวกฮอร์โมนเร่งการตกไข่อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นซีสต์เนื้อเนาะเขาก็จะใช้ฮอร์โมนเหมือนกันแต่ก็ใช้ฮอร์โมนคนละตัว